พี่น้อง มังคุดเอ่อ ต้นเงาะป้าศรี เป็นดอกแล้วเด้ มีหน่วยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นเงาะค่ะ ดอกเงาะมาแล้ว ปีนี้เงาะออกดอกออกลูกแล้วค่ะ เป็นหน่วยน้อยๆแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อีกจักสามเดือนก็สิได้กินหน่วยมันเนาะ นี่ ดอกดอกเงาะ น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกันแหน่ ปื๊ดพวงใหญ่ๆเนาะ ปุ่น พวงใหญ่ๆช่อใหญ่ๆไหม ดอกเงาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ มีตั้งหลายต้นเด้พี่น้องจ๋า โอ้ย หลาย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  แต่ละต้นแต่ละต้นเนาะ พู้นน่ะ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็มีแต่น้ำฝน นี่ โอ้ย แตกใบอ่อนก็มีบาดนี่ แตกดอกก็มี แตกใบอ่อนก็มีค่ะนี่ มันสิมีจักรุ่นเนาะเงาะแหม ป้าศรีพามาเบิ่งชมสวนเงาะเด้อค่ะเด้อ ต้นเงาะค่ะ เงาะป้าศรีออกดอกแล้ว พามาชมสวน นี่เบิ่งบักเงาะ บักเงาะป้าศรี ดีใจนำป้าศรีบ่พี่น้อง นี่จ้า ดีใจนำป้าบ่ เงาะเด้อค่ะเด้อ ออกดอกแล้วค่ะ อีกสามเดือนเราก็สิได้กินหน่วยมันเนาะ จ้า พู้นน่ะ อุ้ย เงาะป้าศรีมีอยู่เจ็ดสิบต้นจ้ะ มีบ่หลายดอกพอได้เก็บขาย เก็บขายเก็บกิน เหลือกินก็เอาไปขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ดอกเงาะค่ะ ดอกเงาะบานแล้ว ดอกเงาะเป็นหน่วยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าศรีนำเด้อค่ะ ป้าศรีดีใจเนาะ อ่า ปีนี้เงาะออกดอกแล้ว อีกสามเดือนค่ะ อีกสามเดือนก็สิได้กิน ได้กินหน่วยมันเนาะ นะคะ ขอจบลงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ เอ่อ เข้ามารับชมจนจบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ